10ค่ะ
ครนของ5กับ10นะคะก็คือ10นะคะเราก็ทำการนะคะคูณ10เนี่ยเป็น10อยู่แล้วไม่ต้องคูณอะไรนะคะแต่5เนี่ยเราต้องคูณ2เข้าไปเพื่อให้มันเป็น10นะคะจะได้มีส่วนเท่ากันพอตัวส่วนเท่ากันจะได้บวกกันได้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ว่า7นะคะบวกกับ3คูณ2เป็น6นะตัวส่วนเท่ากันแล้วก็คือส่วน10นะคะ ครูเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเลยนะตัวนี้มีส่วนเป็น1ครูก็เปลี่ยนเป็น1ส่วน52ในวงเล็บบวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้อะไรลูก
13ค่ะ
ได้ 13 นะคะส่วน10นะคูณอยู่กับ1ส่วน52มีอะไรตัดได้ไหมคะ
3 ค่ะ 13กับ52ค่ะ
13กับ52ตัดกันได้นะคะ เอา13มาตัดนะคะ13 1เป็น13 13คูณอะไรได้52
4
13คูณ4นะคะได้52เพราะฉะนั้น เราก็ สามารถนำเศษ คูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรที่สามารถตัดได้แล้วนะคะครูก็เอาเศษคูณเศษเศษคูณเศษก็1คูณ1เป็น1นะคะ10คูณ4ก็เป็น40เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบ1ส่วน40ได้เลยนะคะ ผ่านต่อไป ข้อที่2นะคะข้อที่2ข้อที่2บอกว่า1เศษ10ส่วน11นะคะลบด้วย1ส่วน11นะคะก็เอาตัวนี้แหละนะคะเป็นตัวตั้ง แล้วก็ หารด้วยตัวส่วนของเราก็คือ3ส่วน10นะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายเศษส่วนตรงนี้นะคะให้เป็นเครื่องหมายหารนะคะ จากนั้นนะคะก่อนจะลบกันได้ก็ต้อง ทำให้เป็นเศษเกินนะคะให้เป็นเศษเกินก่อนโดยการเอาล่างคูณหน้าบวกบนนะคะ11คูณ1บวก10ได้เท่าไหร่คะ
21ค่ะ
ได้21นะคะ ส่วน11แล้วก็ลบด้วย1ส่วน11นะ ทีนี้ครูก็เปลี่ยนหารเป็นคูณปรับเศษเป็นส่วนนะคะ จากนั้นดูว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะตัวส่วนเท่ากันแล้วครูก็เอาตัวเศษลบกันได้เลยนะคะ21ลบออก1ก็จะเหลือ20นะคะส่วน11นะคูณอยู่กับ10ส่วน3นะคะ มีอะไรตัดได้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีนะคะก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยนะคะ เมื่อเราเอา20คูณ10เราจะได้200นะคะ เอา11คูณ3ก็จะได้33เป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ ตอบเท่านี้ไหม
ไม่ค่ะ
เราต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะโดยการเอา200นะคะ หาร33นะคะจะได้เท่าไหร่เศษเท่าไหร่คะ
6 เศษ2ส่วน33ค่ะ
ได้6ได้6เศษ2
เศษ2ส่วน33ค่ะ
3นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบจำนวนเต็ม6เศษ2ส่วน33นะคะเป็นคำตอบสุดท้ายนะ ต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3ข้อที่3 7ส่วน9ลบ2ส่วน3หารด้วย1ส่วน3คูณ2เศษ1ส่วน4นะคะก็เอาตัวข้างบนเนี่ยนะคะเป็นตัวตั้ง นะเป็นตัวตั้งแล้วก็ ตัวข้างล่างเป็นตัวหารนะคะ ใส่วงเล็บให้ด้วยนะ โอเคทีนี้ วงเล็บที่1ค่ะ เป็นการลบกันแต่ตัวส่วนยังไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ต้องหาคอรนอก่อนนะคะคอรนอของ3กับ9คืออะไรคะ
เก้าค่ะ
คอรนอ3กับ9ก็คือ9นะคะโดยที่7ส่วน9เนี่ยนะคะตัวส่วนมันเป็น9อยู่แล้วนะคะแต่ว่า2ส่วน3เนี่ยนะคะเราจะต้องคูณ3เข้าไปทั้งบนและล่างเพื่อให้มันกลายเป็น9นะคะ โอเคทีนี้ มันก็จะได้7ส่วน9ลบอยู่กับ6ส่วน9นะคะนี่คือวงเล็บที่1โอเคทีนี้วงเล็บที่2นะคะวงเล็บที่2เดี๋ยวเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ เศษเกินก่อนนะคะ โดยการเอาล่างคูณหน้าบวกบนนะ4คูณ2บวก1ได้เท่าไหร่คะ
9ค่ะ
9นะคะส่วน4นะ โอเคจากนั้นเราก็ ดำเนินการนะคะอันนี้ลบกันได้แล้วนะคะ7ลบออก6ก็เหลือ1ส่วน9นะคะ หารอยู่กับอันนี้เป็นการคูณวงเล็บที่2เป็นการคูณก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยนะคะ1คูณ9ก็เป็น9 3คูณ4ก็เป็น12นะคะ อ่ะแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน อะไรตัดได้ไหมคะ มีอะไรตัดได้ไหม
มีค่ะ
เอาอะไรตัดลูก
9กับ12ค่ะ เอา3ตัดค่ะ
3ตัดเนาะเอา3ตัดจะได้3 3เป็น9นะคะ3 4 12หมดหรือยัง หมดหรือยังคะ มีตัวอะไรตัดได้อีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะคะก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษนะคะจะได้4นะตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ9 3เป็น27นะคะโอเคเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะเราก็ตอบ4ส่วน27ค่ะ